ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หุบอุทยานสี่ดรุณีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าสี่ดรุณีสวยงามขนาดไหนนะตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับด้านหลังน้าโต้งหิมะฟูมากๆนะเดี๋ยวไปดูกันกับน้าโต้งนะไป หายใจลึกๆนะ
วันนี้ก็เป็นเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะครับเพื่อนๆน้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีน อ่า
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเขาอุทยานสี่ดรุณีเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะจิต
ดีดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว เป็นไงบ้างแม่
เป็นชั่วขึ้นแล้ว
ดีดีหายใจช้าๆลึกๆอืม
เดินขึ้นมาตรงเนี้ย
เออ
มันแล้วทำอะไรเหนื่อยมาก
เออหายใจลึกๆช้าๆใช่ครับ
ที่เดินช้าที่มันร้อน
ไปไปไปเถอะไป
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้าโต้งมาเที่ยวที่เมืองเฉิงตูนะครับเพื่อนๆมณฑลเสฉวนเนี่ยปกติแล้วก็เที่ยวหู หนาน หูเป่ยอะไรแบบเนี้ย กวางตุ้งอะไรไม่เคยได้มาเที่ยวที่ เฉิงตูเลย ว่ากันว่าเฉิงตูมีที่เที่ยวมากมายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทริปนี้ไปกันกับน้าโต้งนะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ที่นั่งนะ โอเคนะ ก็เราใช้รถเวียนนะครับรถเวียน
นั่งเลยนั่งไม่ต้องหันมองใคร นั่งไปเลยนั่งไปเลย
ข้างหลังเลยหลังสุดเลย
เธอนั่งนี่ไหม
นั่งนี่ด้วยกันได้ไหม
นั่งเลยเขาบอกให้นั่งเลย นี่ได้เลย นั่งเลยเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวได้ยืน แม่ปองอ่ะ แม่ปองนั่งขอข้างหน้าเอาข้างหลังเราก็ลังเล
นี่เป็นครั้งแรกที่น้าโต้งเห็นหิมะนะครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนะแบบมันสวยงามมากๆกับแบบมันขาวโพลนทั้งนี่เลยนะ เอ่อนี่ว่ากันว่าหุบเขาสี่ดรุณีเนี่ยเอ่อเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองจีนนะครับเพื่อนๆถือว่าสวยงามมากๆนะแล้วก็เนี่ยดูหิมะเนี่ยตื่นตาตื่นใจกันทั้งคณะเลยนะครับเพื่อนๆโอเคตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ สวยจริงๆแล้วก็นี่ตัวจามารีนะ ก็เป็นเอ่ออยู่ในย่าน พื้นเมืองของชาวทิเบตกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถึงที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงนะครับเพื่อนๆเอ่อเขาจะมาด้านในสุดก่อน
เวียดหน่อย
อย่าลืมของนะครับอย่าลืมของนะครับจับของตัวเองนิดนึงนะครับ
เฮ้ยกระเป๋าแม่อยู่กับใครวะ
ทำไมค่ะเดี๋ยวเราตามไปหาที่จุดนักพบก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสี่ดารุณีกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ฮะ โอเค โอเค <laughs> นี่นะครับ
妈妈，给你看，我们这前面有好大一片雪山呢。
ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้โหใจอย่างไกลเลยนี่นะครับ สวยมากๆนะ อันนี้ก็เป็นร้านของฝาก ไอ้จ้ะ
我是在，我是在，
มีอะไรบ้างข้าวโพดต้ม
我是在，
ข้าวโพด
阿婆，要这个这个，
อืม <laughs> ข้าวโพดต้ม
那你不可能锤子。
อืม อืม ไส้กรอกครับใช่ครับ ครับ
来，香肠排骨玉米，这里坐嘛，这里位置啊。有烤肠、香肠，
ครับ อืม
香肠排骨玉米哦，有烤肠、烤土豆，有狼牙土豆，
อืม ขอบคุณ อืม
有炒面、泡面啊，有香肠排骨玉米。
ฮัลโหล นี่เป็นร้านขายของฝากย่านนี้นะ
ในพวกร้านขายของฝากเนี่ยก็จะมีข้าวโพดต้มไส้กรอกเนื้อจามรีแล้วก็
来，烤肠五元，
อ่า เยอะแยะนะครับ
有腊肠辣排啊。
เยอะแยะก็มีพวกกันหนาวอะไรเงี้ยเยอะแยะ ด้วยการที่เอ่อหุบเขาสี่ดารุณีเนี่ยอยู่บนที่สูงมาประมาณสัก สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย เมตรนะครับเพื่อนๆจากระดับน้ำทะเลนะ
来呀，吃嘛，香肠排骨玉米哦。
ก็ทำให้อากาศเบาบาง อ่ากรุ๊ปของเราเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีออกซิเจนคนละกระป๋องสองกระป๋องนะเพื่อสูดอ่าเวลาเราจะขาดออกซิเจนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็นกันนะว่าแต่ละคนมีอาการกันยังไงนะครับเพื่อนๆ
หายใจลึกๆช้าๆ ให้ปองกับแม่ใช้เธอ อืม
นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือเอ่ออุทยานสี่ดารุณีนะอยู่ย่ออยู่ข้างในสุดแล้วตอนนี้อากาศก็อยู่ประมาณสักลบสามลบสององศานะครับเพื่อนๆอากาศประมาณนี้กลางคืนยิ่งยิ่งกลางคืนเนี่ยจะลบมากกว่านี้แต่นี่เช้าเนี่ยเย็นเยือกเนี่ยประมาณสักลบหนึ่งลบสององศานะครับ พวกเราก็เล่นหิมะกันนะดูกันไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆดูโอเคเราจะเราต้องจะถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆเลยนะ ต้องยอมรับเลยว่าเห็นเอ่อ หิมะเยอะๆแบบเนี้ย เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวกันที่จางจือเจี้ยก็ยังไม่เยอะเท่าอย่างนี้นะตัวนี้เยอะมากๆแล้วก็ฟูแบบโอ้ชอบสวยมากๆนะต้องต้องยอมรับเลยว่าหุบเขาสีสีดารุณีเนี่ยใช้ได้เลย
เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ หิมะล้วนๆ โอเคเลย
นี่แค่จุดแรกนะครับเพื่อนๆเขาว่ายังเป็นจุดที่สองที่ว่าจุดตรงไหนที่ว่าสามหกศูนย์ยังจะเป็นไฮไลท์อีกนะตอนนี้แค่แรกๆแล้วเราพวกเรายังตื่นตาตื่นใจกันขนาดนี้ครับเพื่อนต้องยอมรับนะว่านี่น้าโต้งมาที่หุบเขาสี่ดารุณีเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องยอมเห็นอย่างเงี้ยเราก็ตื่นตาตื่นใจนะดูที่ถ่ายเพื่อนๆได้เห็นกันโอ้โหหิมะแบบเย็นเย็นเย็บแล้วฟูนุ่มอ่ะดีนะไม่เอาน้ำแดงมา
โอ้ ดูนะครับ สวยมากๆเนี่ย ฟูๆเลยเนี่ย
ดูบนหลังคาที่พักนี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหหิมะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ชอบอ่ะชอบอากาศเย็นเย็นสบายมากๆคือว่าหนาวเลยแหละ
ต้องถ่ายไหม
อ่ะ เราไม่ถ่ายเธอ
ฮะ
โอ้เธออยากได้อยู่
อยากได้อยู่
ฟูดู
พี่พี่โปรยโกเยอะ
อืม
เอาเอาเอา
อืม
ๆเดี๋ยวผมถ่ายเป็น slow motion ให้
ครับ
ต้องหมดต้องอย่างนี้นะ
ครับ เอ๊ะ ใช่
หนูพอแล้วหนูไปเจอเขาเคยเดินมาเยอะแล้ว
นะครับแต่ละคน แต่ละคน <laughs> เป็นยังไงบ้าง
โอ้
อืม
เป็นลม
เป็นลมนะครับอืม
เกือบเป็นลม
นี่คืออุทยานสี่ดรุณีนะ สวยงามจริง
มันไม่มันไม่ไกล มันไม่สูงแบบนี้
ๆอืม
เต็มที่พี่
ทำท่าทำท่าทำท่า
ไปพี่ไป
นอนลงไปเลยนอนลงไปเลยพับไปเลยลงไปเลย
ตอนนี้เนี่ยต้องให้ป้าเกตถือกล้องให้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดู หิมะ ยั่วๆเลยนะ ชอบอะอากาศเย็นเนี่ยชอบอะนะ เนี่ยดูดิเต็มไปหมดเย็นสบายมากๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับโอ้โห ตื่นตาตื่นใจยอมรับยอมรับนะอุทยานสี่ดรุณีถือว่ามีดีนะครับเพื่อนๆแนะนำให้มาเที่ยวกันนะที่เมืองเฉิงตูนะครับเพื่อนๆที่เมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวนนะ เสเสฉวนพูดผิด <laughs> โอเค เดินดูกันชิวๆไปนะครับบนยอดหลวงยอดเขานี่เย็นไปหมดนะหิมะปกคลุมไปทั่ว นักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวไทยชาวจีนนะครับไม่รู้มีชาวเขมรชาวลาวด้วยหรือเปล่านะแต่ก็ตอนกรุ๊ปนี้ก็เห็นจะมีแต่คนไทยเราเข้ามาแล้วก็ชาว จีนนะครับเพื่อนๆมาเที่ยวกัน นะครับคนไทยก็ไม่เยอะเท่าไหร่มีแค่ไม่รู้กรุ๊ปของเราหรือเปล่า ทางไกด์บอกว่าให้เวลาตรงจุดนี้ประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับแต่ตอนนี้ที่น่าต้องว่าเกินเกินเกินจะเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะเพราะว่ามันสวยงามมากๆแล้วอีกคนต่างคนต่างก็อยากเก็บรูปภาพสวยๆไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะต่างคนต่างถ่ายต่างคนต่างนี่นะก็โอเคแต่ว่าครั้งนี้ก็ว่าเป็นจุดแรกนะว่าว่ายังไม่ใช่ไฮไลท์ของสี่ดรุณีนะ นะก็ยังแบบสวยงามขนาดนี้นะครับเพื่อนระหว่างนี้นะต้องก็เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ
สวยมาก สวยมาก
เสียดายที่ลืมเอาน้ำแดงมานะครับเพื่อนๆกำลังจะปั้นหิมะเอาไว้เอาถ้ามีน้ำแดงนะแจ่มเลย เอาถ้วยเนี่ยปั้นเนี่ยถ้ามีน้ำแดงใส่นะโอ้โหอร่อยแน่ๆ
หนูก็ลงไปเอาถุงมือบอกลืมไว้ตรงไหนไม่รู้
ฟ้าใสเดินไปเอาถุงมือเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเสร็จจากจุดนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะไปจุดที่สองกันนะที่ว่าเป็นไฮไลท์ของ
ครับ
หุบเขาสี่ดรุณีนะเดี๋ยวไปดูกันว่า จุดที่สองน่ะจะสวยงามกันขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะเดี๋ยวขึ้นรถไปแล้วก็เดี๋ยวจะถึงแล้ว
ในกลุ่มของเรานะครับเพื่อนๆก็ประมาณยี่สิบกว่าคน
นี่นะครับเพื่อนๆดูวิวนะ สวยงามมากๆนะ เนี่ยเราต้องถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเอ่อข้างทางทั้งหุบเขาเนี่ยแบบประมาณ สามสิบสี่สิบ กิโลเนี่ยมีแต่หิมะแบบนี้เต็มไปหมดนะเดี๋ยวเราก็นั่งรถไปดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆว่าจุดที่สองเอ่อของอุทยานสี่ดรุณีเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเขาเรียกกันว่าสามร้อยหกสิบองศานะ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน ก็ต้องยอมรับเลยว่าทริปนี้ตื่นตาตื่นใจมากๆเอ่อแล้วเราก็ลุ้นด้วยนะว่าเราจะเจอหิมะหรือเปล่าเพราะเราก็มาเลทๆแต่แบบมาเดือนมีนาคมแล้วกลัวกลัวหิมะหมดไปก่อนนะแต่ก็ถือว่าเราโชคดีเพราะเมื่อคืนก็ตกนะครับแล้วก็ย่านอาทิตย์นี้ถ้าอาทิตย์อ่ะคาดกันว่าหิมะจะตกแทบจะทุกวันนะครับเพื่อนๆอากาศย่านนี้ก็ประมาณลบเจ็ด ถึงสามองศาคือกลางวันประมาณสักหนึ่ง สอง สามองศาเนี่ยแต่กลางคืนเนี่ยลบเจ็ดลบแปดถึงลบสิบนะครับเพื่อนๆถือว่าอากาศเย็นมากๆแต่ก็เอ่อ ทำให้พวกเราโชคดีที่ได้ดูหิมะกันและได้ถ่ายให้เพื่อนให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าหิมะเอ่อ หุบเขาสี่ดรุณีเนี่ย เวลาหิมะปกคลุมเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ
นี้บ่ายโมงห้าสิบพี่
บ่ายโมงห้าสิบใช่ไหมเดี๋ยวเราก็
นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดที่สองของอุทยานสี่ดรุณีนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นจุดที่สองแบบนี่เป็นจุดที่ว่าสวยมากๆนะเรียกกันว่าสามร้อยหกสิบองศานะคือทุกวิวเนี่ย ทุกวิวเนี่ยจะสวย นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ นะนะนะอันนี้ต้มกันสวยงามมากๆนะ
เออสวยใช้ได้โอ้โหสุดยอดเลย
คุย อืม นะ
ดีก็ไปสวิตอีก
เออเนี่ยนี่แหละคือว่าสวิตเซอร์แลนด์
เออสวิตเซอร์แลนด์เมืองจีนเนี่ย
เมืองจีนเว้ย ใช่ ดูดิมัน นี่แหละผมถึงอยากให้มากันเรื่องจริงนะอยากให้มาไม่ใช่ว่า
มาแล้วคุ้ม
ไม่ใช่พวกเราแบบอันนี้นะอยากให้มา
เออคุ้มค่าเลย
ครับ ตื่นตาตื่นใจอ่ะนะ
ใคร ใครไม่มาไอ้น่าเสียดายมาก
นะ อืมครับ โอ้โห ดูดิด้านนู้นหิมะกองกองโอ้ ตายตายตาย เสียดายพ่อแม่ผมแก่เกินนะ <laughs> ผมจะพามาเหมือนกันนะ ชื่นใจนะ ตรงนี้ไม่อึดอัดเท่าที่เมื่อกี้ ต้องถามประดิษฐ์ก่อนต้องถามประดิษฐ์เราก่อนเป็นยังไงบ้างนะแจ๋วนะแจ๋วเป็นยังไงบ้าง
โอเคโอเคโอเค
ที่นี่ โอเคฮะสวยมากไหม
มากโอ้สวยจน
ดู สวยเกินคำบรรยาย
หายใจ หายใจไม่ทันเลยสวยกัน
เกินคำบรรยาย
คุ้มค่ามากครับ
คุ้มค่าเนาะ
ครับ เยี่ยมเลยครับ
แนะนำคนบ้านเราเนาะ
ครับผม
มีโอกาสมาเที่ยวกัน
มีโอกาสขอให้มาครับ
ดูดิ อืมดูดิสวยจริงสวยจริง
แดดก็มา
ต้องต้องใช้คำว่าสวยจริงจริงนะ ดูดิโอ้
แดดก็มากันมาแดดก็มา
เดี๋ยวขึ้นไปหิมะนิดนึงเดี๋ยวผมเดินถ่ายนี่ก่อน นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โห ย่านนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพวกของพวกเผ่าทิเบตเขานะก็จะ มีภาษาทิเบตมีอะไรอยู่มี มีเนี่ยเป็นสไตล์ทิเบตอย่างนะครับเพื่อนๆดูนะ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยนะสามร้อยหกสิบองศา วิวสวย รอบทิศทางเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ โอเคเลย อันนี้ก็เป็นภาษาทิเบตนะไม่รู้ว่าอะไรสูง นี่นะครับ อืม นี่นะครับ เป็นไงพี่
ครั้งหน้านะผมไม่เอาเข้ามาด้วย
โอเคไหมสวยเปล่า
แล้วเปิดสองครั้งแล้ว
สวยไหม อืมโอ้ย
ไม่มันลมอ่ะมันมันมันก็คือขึ้นเนี่ยขนมหลังห้องหมดอ่ะ
น่าเหรียญทั้งเหรียญหล่นนะข้างหลัง
เหรียญน่ะเก๋เหยียบ
อ่าเปิดใจน้องเปิดเออเปิด เป็นไงบ้างสวยกันไหม
แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
แย่นะสวยกันไหมครับ
สู้
สู้ๆเปิดอ่าไป
เอาไหมลูก
ครับ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้งชาวจีนนะ มานี่กัน <sighs> ดู นี่ก็จะเป็น ภาษาทิเบตนะครับไม่รู้ว่านี่ยังไงนะ ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆดูเลย อืม สุดยอด
หิมะสวยมากๆตามมา หิมะสวยมากๆนะเพื่อนๆตามนาโต้งมาดูนะสุดยอด
เดี๋ยวโต้งจะมาถ่ายตรงเนี้ย นี่นะวิว โอ้ยสวยสุดๆหาเธอคอเรา เดี๋ยวนี้นะ สวยมากๆสวยมากๆนะครับเพื่อนๆนี่คือ หนึ่งในไฮไลท์ในสี่เขาเอ่อหุบเขาสี่ฤดูนี้นะ นะถือว่าสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ ดูสิ มันแจ่มมากๆโอเค ไปเก็บเป็นไงบ้างอ่ะไปเก็บ
ฮะ
วิวเป็นไงบ้าง ว้าว เดี๋ยวถ่ายไปเก็บสามร้อยสิบองศาก่อน
อ่ะเอาไหนเอากล้องใคร
โอ้โห สวยไหม เยี่ยม ฮะเดี๋ยวเพิ่งให้เราถ่าย อุ๊ยอุ๊ย
พอเก็บภาพเก็บบรรยากาศตรงนี้เสร็จเราก็จะเดินไปจุดที่สามกันนะครับเพื่อนๆก็จุดที่สามก็จะขึ้นรถไปสักพักนึงเดี๋ยวก็จะเจอจุดที่สามนะครับก็ ว่ากันว่าจุดที่สามนี่ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะสวยงามมีวิวทะเลสาบมีวิววิวภูเขาวิวต้นไม้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่า ตรงวิวทะเลสาบของหุบเขาสี่ดารุณีจะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามในอุทยานสี่ดารุณีแล้วครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นจุดที่สามแล้วก็ส่วนมากก็จะมีทั้งหมดประมาณสามทั้งสี่ไฮไลท์เนี่ย ก็ตรงนี้เป็นจุดที่สาม นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือเป็นจุดไฮไลท์จุดที่สามของอุทยาน สี่ดารุณีนะเป็นวิวทะเลสาบนะสวยงามนะครับเพื่อนๆโอเลยโอเลยมีโอกาสก็มาเที่ยวกัน อันนู้นก็เป็นต้นไม้ ด้านก็เป็นภูเขา ด้านหลังนั้นก็เป็นทะเลสาบนะ โน่นนะครับวิวภูเขาสวยๆนะ โอเคเลย โอเคโอเค
ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวอุทยานสี่ดารุณีก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทริปหน้านะต้องจะเดินทางไปที่ พรุ่งนี้จะไปที่ตากูปิงชวนนะเดี๋ยวเราต้องจะถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่นะครับเพื่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้นะโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ทริปตากูปิงชวนนะครับเพื่อนๆโอเคสวัสดีครับ